สวัสดีครับผมในวันนี้อยู่กับ Outcome Memory เวอร์ชัน0.2 กันนั่นเองนะฮะเรามาดูที่ร้านค้ากันดีกว่า อัปเดตใหม่นะครับไอตัวนี้เปลี่ยนใหม่ แล้วก็แน่นอนครับ มีตัวใหม่ครับโครอสแล้วก็ทิปวายครับ แต่ดูตังค์ผมครับ 2,544 ตังค์ไม่พอนะครับ <laughs> แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ผมต้องซื้อลูกรักของผมอยู่แล้วครับทิปวายมาคุณมานี่เลย ไป ซื้อ ได้ทิปวายมาแล้วครับ แล้ว เกมมันบั๊กอะไรไม่รู้เนี่ย มันเป็นล่องหนอะ มันน่าจะให้เราเลือกนะ ส่วนโคลอสเนี่ยนะครับผมน่าจะไม่เล่นนะ ถ้าทุกคนอยากเห็นผมเล่นโคลอสก็เอาเป็นว่าอาจจะไว้คลิปหน้านะครับ แต่ไม่ได้มาเดือนนี้แน่นอนหรือเดือนหน้าอาจจะไม่รู้เหมือนกัน แต่มีอีกตัวหนึ่งครับที่ผมอยากซื้ออยากได้มาเล่น ชื่อ Fleetway นะครับ Fleetway ราคาแพงมาก 7,500 ก็โอ้ไหนๆก็เหลือตังค์ละซื้อนี่หน่อย ท่านั่งไป แน่นอนครับลูกรักเราต้องซื้อให้หมดนะ โอ้ยทีวีแดนอะไรนะเออนั่นแหละทีวีแดน ฉัน love พลังมาก เฮ้ย T-pose T-pose เหรอเมื่อกี้ T-pose เหรอ T-pose จริงละอันนี้ T-pose จริงละโอ้ ตัวอะไรอ่ะอ๋อ Metal Sonic ทำไม Metal Sonic มัน Absolute Cinema อย่างเงี้ย ใช่ปะอันนี้ Metal Sonic ถูกต้องไหม แต่มันคือตัวอะไร ตัวชัวป้าบผมไม่รู้ครับ เห็นงี้แล้วมาร้านค้าครับรออะไร นี่ไง อันนี้โอ้โห ราคา 2,100 ให้คนอื่นซื้อเถอะครับผมไม่ซื้อด้วยละคนนี้ เอาล่ะเรามาเริ่มกันฮะด่านใหม่ปะ Angel Island ด่านจังโอ้ยอย่างแหลก ไปครับไป เราเป็นเบลสกันครับ น่าสนใจนะฮะโอ้ซิลเวอร์โอ้โห Absolute Cinema มากจู่ๆบินมาจากไหนไม่รู้ตานี้โคโลซอสครับ เอาล่ะนี่มันสถานที่บ้าอะไรกันเนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกัน ทำไมเรา stamina สูงอ่ะ ไม่รู้ครับ ไม่ใช่ stamina นะผมว่า ดูผิดมันน่าจะเป็นอะไรสักอย่าง โดนซิลเวอร์ใช้พลังสักอย่าง สวัสดีครับพี่ซิลเวอร์ มี round kick ครับ อ๋อเป็นถ้าเรากระโดดบนฟ้าจะเป็น Soul Dash ฮะจะเป็นการน่าจะ dash หลบมั้งส่วน Burning Javelin ผมไม่รู้อะเดี๋ยวลองดู อ๋อปลาดาบ ปลาของอะไรนะครับ โคโลซอสมันก็วิ่งมาอย่างเดียวเลย เฮ้ยลื่นขึ้นเยอะเลยปรับเป็น3โอเค ควบคุมยากมาก อ๋อแทงมันเป็นแทงครับมันเป็นแทง เตะเลย <laughs> สาย Sentinel ชัดๆครับไอ้ท่าวีเป็นท่าเตะครับแล้วถ้าเกิดเรากระโดดนะจะเป็นท่าตีจากเตะเนี้ยเตะแบบก็เชื่อคืออย่างเท่แล้วก็ท่าแทง โอ้ยอย่างเท่จริงๆผมมาเล่นช้านิดนึงครับผมไม่รู้ว่าเกมมันจะอัปเดตวันนี้เพราะว่าตอนที่ผมเห็นตอนแรกเกมมันบอกว่าจะอัปเดตวันที่1ผมก็เลยรอวันที่1เกมก็ไม่อัปเดตผมก็แบบโอ้ช่างมันเถอะทำอะไรเพื่อน ทำอะไรเพื่อนคอย ทำอะไรเพื่อนคอยแทงไม่โดนไอ้เว้ย เดี๋ยวผมต้องแดช ฮึด เมื่อกี้มันน่าจะเป็นการแบบพุ่งไปนะแต่ว่าไม่โดน ผมตัดคลิปแป๊บเดียวมากอีกอย่างคลิปนี้น่าจะยาวเพราะผมชอบทำให้คลิปมันยาวเพราะเกมนี้มันเป็นเกม5นาทีเต็มๆ โอ้ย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 โอ้ล่วงเลยครับ ล่วงจริงๆเลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยขอบคุณมากขอบคุณมาก กระโดดยากมาก มาฮิวหน่อยเพื่อน ขอบใจอ่ะ ฮิว ไง เพื่อนจะตายอยู่แล้วเพื่อนฮิวได้ทีละ5นะเพราะว่าถ้าเป็นเขาเขาจะฮิวได้ทีละ5ตอนนั้นนะ มันทำอะไรอ่ะอ๋อเพลงไล่ล้างเพลงไล่ชีวิตที่2ครับ โอ้ย มันเป็นโยนน่าจะคล้ายกับของเอมี่ไหม ผมเดาว่านะ มา โอเค ทางออกไม่อยู่นู่นเลย ทางออกมันอยู่นู่นเลย มันอยู่ด้านบนครับอยู่ด้านบน ผมไม่รู้ไปทางไหน ฉันไม่รู้แล้วโอ้ทางนั้นทางนั้น เพื่อนโดนเลยเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนลิง โอเคนั่นนั่น ไปเลยเพื่อนไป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  เพื่อนหนีแล้ว โอ้ยแหลกแหลก แหลกแหลกแหลก แหลกมากแหลกมาก เฮ้ยเฮ้ยกระโดดกระโดดอ่าฮ่าฮ่าไอโคลอสโซ่ไอ้ ข้าชนะเว้ยโมฮ่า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  มาดูกันนะครับด่านใหม่ปะ ด่านใหม่อีกแล้วครับด่านถ้ำ ไปเรารอบนี้เป็น silver มั่งนะฮะ โคลอสโซ่ระบาดหรือไงครับพี่ มี3 ability โอ้โห เยอะกว่าเบลดอีกเบลดมี2เอง เบลดผมว่าใช้ได้นะผมว่าตัวนี้ดีมันเป็นคล้ายๆคล้ายๆโซนิกอะไม่มันเป็นคล้ายๆตัวตีระยะใกล้ มากอะแบบใกล้เลยอะคล้ายๆอาจจะนัคเคิลก็ได้ครับแต่ไม่นับภาพบล็อกนะอันนั้นมันแบบคุยโยส่วนคอร์โซอะคอร์โซเป็นนัคเคิลเวอร์ชัน ฝั่ง EXE นะฝั่งที่ล่า อันนี้ครับเป็น หุ่นของด็อกเตอร์นะฮะหุ่นของด็อกเตอร์ตายเป็นงี้ครับ กดค้างไว้ โอเค ขึ้นไปทำไม ล็อกก้อนหินก้อนหินยิงยิงดิ มันไม่ ยิงอ่ะ อ๋อผมต้องกดอีกทีเหรออ๋อผมต้องกดตีโทษผมลืมครับพี่ผมลืมอ๋อมี stamina โหลดเอาด้วยก็คือต้องรอให้อันนี้โหลดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยใช้ skill ได้ใช่ปะเพราะไม่งั้นมันโกงเชื่อผมปะมันโกง คราบเลือด คราบเลือดตึงๆครับโอ้ยซิลเวอร์เล่นอาจจะเล่นยากนะแต่ว่าเราต้องลอง พี่ชายทำไม ผมใช้ไม่ได้ใช่ไหม ไปแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีไม่ได้วิ่งหนีไม่ได้ โอ้ ก็ตานี้นะครับพอแล้วอู้ ถ้าชนะใหม่เหรอ เฟี้ยวจัดเลยอะได้ตังค์ น่าจะ5 บาทนะผมว่าหรือไม่ได้เลย <laughs> อย่างน้อยก็ได้5 บาทขอบคุณครับอ๋อได้15เหรอ ก็ดีนะได้15 บาทถ้าเรากลับมา เลือกฆาตกรได้ มาดิครับมาดิผมเล่นทิปวายดิครับค่ะเรามาเล่นเป็นเทโอดอร์นะสรุปมันจะชื่อว่าเทโอดอร์หรือชื่อทิปวายแน่ผมไม่มั่นใจแต่ <laughs> ผมได้เวลาแล้วได้เวลาที่ผมจะได้เฉิดฉาย Absolute Cinema ครับมา ไหนขอลองท่าเต้นหน่อย เอ้าผมซื้อมาแล้วนี่ ลืม equip แน่เลยช่างมัน มีท่าไหนมั่งที่เราสามารถวาร์ปได้ไหม ลองดู list เอาดิ ท่าเหมือนอะไรไม่รู้อะ เต็มอ๋อโอเค อ๋อ ท่านี้ทำเสกเลเซอร์ก็ วิ่งแล้วจะวิ่งแล้วมันจะวิ่งแล้ววิ่งแล้ว หนีหนีหนีมันหนี มีเด็กหนี ใช่มีเด็กหนี อยู่นู่นอ๋อวางกับดัก ไม่โดน อ๋อเวลามันกระโดดมันจะทำโค้ดนี่เอง ควบคุมยากอ่ะ ไอ้แทงไม่โดน โอ้ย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  มันแทงไม่โดนเลยปะ เอออ๋อ ผมโดนสตัน แม่งไอเวนนี่ เฮ้ยเลิกก่อนดิ โบ แล้วจู่ๆมันก็มายืนให้ผมค่ะ อะไรอ่ะ อ๋อมันเป็น skin เทลเหรอ ผมนึกว่ามันเป็นเทล นึกว่าเป็นลูกน้องผมเอ้ยไม่มีคนช่วยว่ะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอันนี้อะไร ตายคนอ๋อแล้วก็ไปละ เอ็กแมนตาย เอ็กแมนโดนดึงฆ่าครับโดนดึงมาตาย ตกใจหมดนึกว่าผมเป็นอีกแล้ว มุมกล้องนี้ผมตกใจนะแล้วคือมันเป็นรอยมาจากไหนเนี่ยทำไมไม่เดินเหมือนคนอื่นนะครับ มันบินได้นะ ไม่เอางี้ดิเฮ้ย ไม่เอางี้ดิ ไม่ได้ทันบ้าอะไรเลยครับผมแค่ตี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 แล้วก็ตาย ผมว่ามันมีปัญหา โอ้ ผมเล่นกระจอกจริงๆนั่นแหละครับ โอเคนะครับทุกคนนะครับ ผมกะว่าจะจบแล้วแต่ว่าไหนๆผมก็ได้เป็นอีกรอบเรามาแก้มือดีกว่าครับหรือว่าเรามาโดนกระทืบเหมือนเดิมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะมาต่อกันนะฮะวันนี้ด่านใหม่ใช่ไหม ผมจะไม่หลง ดูสิแถวนี้มีใครไหม ไม่มี ผมจะไม่หลงกับดักไอ้นั่นอีกแล้ว <laughs> เทลตึง แถวนู้นเหรอ ไม่มีที่วางกับดักอะ โอเค ตีไปทิ้งครับ ตีไม่โดน เพื่อนทำอะไรอะ ล่วงไปแล้วหนึ่ง ไอ้ทำอะไรของเขาอะ ผมวิ่งไม่ได้ด้วยกระโดดดิ สักที โอ้ยสตัน จมน้ำ แล้วผมขึ้นไงเนี่ย เอ้า อะไรของพี่ชาย ทำไมรอบนี้มันอันนี้ไม่โดนมันต้องตีก่อนเหรอ กระโดดหนีเด็กนี่ เสียใจด้วยนะไอ้น้อง แต่ขอสักศพว่ะ เสียใจด้วยผมขอสักศพจริงๆว่า ไม่งั้นมันไม่ได้ นะครับ ไอตัวปัญหากับนี้ นี่มันต้องได้สักศพอ่ะAbsolute Cinema กระโดดไม่ได้ตลอดนะ ปล่อยไป ไหน เดี๋ยวมันบั๊กอ๋อมันบั๊ก ผมเข้าเลยนะ ดีฟอร์มอลัน ผมทำอะไรอะ กระโดดมาเลย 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 ติดกับดักเลยนะเมื่อกี้มันเป็นกับดักที่แบบดูเฉยๆทุกคน ก็นะ <laughs> ผมแพ้เฮ้ย ผมสนุกมากเลย เกมนี้สนุกมากครับ ก็ พูดคำเดียวครับ อย่าไปกดเลยเล่นฆาตกรอย่าไปกดเลย ปิดไว้ดีแล้ว น่าเบื่อแพ้อยู่แล้วแหละช่างมันครับสำหรับวันนี้นะครับพอไว้เท่านี้กันก่อนดีกว่านะครับ ผมเหนื่อยแล้วเดี๋ยวผมพักก่อนแล้วนะไปก่อนนะครับบ๊ายบาย